lemon curd ค่ะ เนื้อ curd ข้นๆนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่แป้งแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปราดเป็นซอส ไปเป็น spread ปาดขนมปังแทนแยมก็ได้นะคะ นะเอาไปราดเค้กก็ได้นะคะ ราดขนมได้หมดเลยค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลมีเลมอนนะคะ เลมอนเดี๋ยวเราจะใช้แบบเปลือกหนานะคะ เพื่อที่เราจะขูดเปลือกนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะขูดเปลือกเลมอนใส่ลงในน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าใครไม่มีเปลือกเลมอน สามารถใช้น้ำตาลเลมอนได้นะคะ เป็นน้ำตาลกลิ่นเลมอนนะคะ หรือจะใช้กลิ่นเลมอนเลยก็ได้นะคะ ขูดบางๆนะคะ นี่เปิ้ลขูดแบบนี้นะคะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะไม่ขูดจนเปลือกขาวนะคะ ถ้าขูดจนเปลือกขาวเนี่ยเลมอนจะขมนะคะ ขูดบางๆค่ะด้านบน นะคะ ขูดใส่น้ำตาล น้ำตาลก็จะหอมนะคะ นะคะเมื่อขูดเสร็จแล้วนะคะเปิ้ลคลุกค่ะให้เขาเข้ากันให้อโรมาเนี่ยอยู่ในน้ำตาล นะคะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลไปใช้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาคั้นน้ำเลมอนกันนะคะเปิ้ลจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งร้อยมิลนะคะ โอเคเปิ้ลคั้นน้ำเลมอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันนะคะ ในหม้อนะคะเปิ้ลใส่น้ำตาลทรายที่มีเปลือกเลมอนนะคะลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือหยิบมือหรือประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้นะคะ น้ำเลมอนที่เราคั้นเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ไข่ทั้งฟองนะคะหนึ่งฟอง แล้วก็ไข่เฉพาะไข่แดงสองฟองค่ะ คนนะคะให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนนำขึ้นตั้งไฟนะคะ เห็นไหม สีจะสวยมากนะคะ ใครไม่มีเอ่อ เปลือกเลมอนหรือเปลือกเลมอนใครเอ่อบางนะคะ ไม่พอใช้ สามารถใช้น้ำตาลทรายกลิ่นเลมอนได้นะคะ หรือจะใช้กลิ่นเลมอนเลยก็ได้นะคะ โอเค เปิ้ลคนจนไข่ไม่เป็นลิ่มแล้วนะคะนะจากนั้นเดี๋ยวเรานำขึ้นตั้งเตากันค่ะ เปิ้ลยกหม้อขึ้นตั้งเตาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราเปิดไฟอ่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะข้นนะคะนะเอ่อ lemon curd ของเปิ้ลสีออกส้มไปนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นเพราะว่าไข่แดงเปิ้ลเนี่ยเอ่อ สีเขาออกส้มๆเนาะ นะคะ จะเห็นนี่เขาเดือดแล้วนะคะ ปุดๆแล้วนะ แบบนี้นะคะ คนค่ะ คนตลอดนะคะ พอเขาข้นเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเราเอายกลงใส่เนยนะคะ อันนี้ความข้นแล้วแต่ชอบนะคะ ใครอยากได้เป็นซอสก็ประมาณนี้ได้นะคะ นะ ใครอยากได้เป็นแบบเอ่อเอาไปปาดเป็นแยมเป็นอะไรอย่างเงี้ย ความข้น อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ข้นอีกหน่อยก็ได้ เปิ้ลอยากได้ข้นอีกหน่อยนึงนะคะ เปิ้ลจะเอาไปหยอดขนมนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ข้นแบบข้นๆเลยเติมแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่เปิ้ลไม่เติมนะคะ เปิ้ลจะเอาไปหยอดเป็นซอสข้นๆเล็กน้อย โอเค จากนั้นเปิ้ลปิดไฟค่ะ นะ หลังจากนั้นยกลงค่ะ เปิ้ลยก เอ่อ lemon curd ลงจากเตาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เนยค่ะ ใส่เนยนะคะ แล้วคนให้เนยละลายค่ะ lemon curd ที่เราทำเนี่ยนะคะ จะอยู่ในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ ห้า วันนะคะ อยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ อยากให้เขาเซ็ตตัวนะคะ แช่เย็นเขาก็จะเซ็ตตัวข้นขึ้นนะคะ เพราะว่ามีเนยนะคะ นะ ถ้าอยู่ในอุณหภูมิห้องเขาอาจจะไม่ข้นมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ lemon curd ของเรา เนยก็ละลายหมดดีแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเราค่อยเทใส่ภาชนะค่ะ ตอนนี้นะคะ lemon curd ของเปิ้ลก็หายร้อนแล้วนะคะ จะเห็นว่านี่เขาข้นๆประมาณนี้นะคะ เนื้อประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวพอแช่เย็นเขาจะข้นขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเนยที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาจับตัวกันนะคะ ก็เป็น curd นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเทใส่ โหลเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ lemon curd ของเรานะคะ นี่เขาก็จะหยุ่นหยุ่นดึงดึงๆนะคะ นะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ